ขนมจีนกล้วยโอ้โหเข้ากันเข้ากัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ จิ้มจุ๊บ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 ลงไป
ว่าง
อร่อยว่ะ
โอ้โหทำไมไม่เล่นด้วยอ่ะ โอ้โหทำไมไม่กินแบบ
หนูไม่เหมือนป๊า
ตรงไหน
อร่อยจริง
หนูไม่ได้กินแปลกๆเลย
หนูนี่นะไม่แปลก
นี่น้ำยาป่านะเอากล้วยมาจิ้มนะเคลือบนะโอ้โหคุณจะบอกให้
เขามีแต่เคลือบช็อกโกแลต
เออ
เคลือบปลาร้า
น้ำยาป่า โอ้สุดยอดเลยจริง อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะมีอะไรที่คุณแม่อร่อยบ้างคะ เดี๋ยวว่าสัมภาษณ์หน่อยนะ
อร่อยจริงว่ะ
อ่าไหนบอกไม่เหมือนกันอันนี้ก็เหนียว
ตามด้วยไข่
มึงกินได้ปะ
ฮะ
กินได้ไงโอ้
เออไม่กินได้ไม่ใครว่า
เคี้ยวเคี้ยวลงไปกลืนสนุกกรุบลงไปในท้องมันก็ผสมกันหมด
ตรงไหน
เนื้อกระเพาะ
ไม่เหมือน
เหมือนกัน
มันมีการย่อย
เออปากย่อยอะไรอ่ะที่ช่องปากย่อยอะไร
คาร์โบไฮเดรต
เออแล้วที่กระเพาะย่อยอะไร
และแป้ง
อ๋อ
ไม่โปรตีน
คาโบเอา
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
เอาคาโบไม่ใช่คาโบพวกไหน
ก็ปากไงแล้วมันก็ย่อยเป็นน้ำตาล
คาโบคืออะไรพวกอะไร
ปากย่อยเลยจ้า
ย่อยคาโบ
กระเพาะย่อยเลยจ้า
คาโบก็แป้งข้าวก็แป้งเนี่ย
แล้วกระเพาะย่อยเลยจ้า
ย่อยโปรตีน
แล้วไส้ล่ะจ้า
โปรตีนโปรตีน
ไส้ย่อยเลย
เดี๋ยวแม่ล่ะแม่กำลังคิดเลย
ไม่ย่อย
ไส้ไม่มีย่อยเหรอ
โปรตีน
ไส้ใหญ่
ไข่เป็นอะไรไข่เป็นโปรตีนไหม